สวัสดีครับอิสานพัฒนาชาแนลกับช่างไปอีกแล้วนะครับ ทดลองเลี้ยง หอยเชอรี่อีกแล้ว ก็วันนี้ตอนเย็นๆ 4-5 โมงเย็นก็พามาให้อาหารหอยเชอรี่ เพิ่งคลอดนะครับ ได้สัก 3-4 วันแล้วครับ ก็ให้อาหารปลาดุกเหมือนเดิมนะครับ ตำ พวกตำก็มีโรยเป็นเม็ดก็มีอาหารปลาดุกเม็ดเล็กเอาให้ หอยเชอรี่นะครับ เลี้ยงหอยเชอรี่ เล็กๆเล็กๆอยู่นี่ใช่หมดเลยนะฮะขาวๆเล็กๆดำๆเป็นหอยเชอรี่หมดเลยนะครับพวกนี้ ก็อยู่นี่ฮะ เป็นหอยเชอรี่หมดเลย ก็4 ลัง 5 ลัง อันนี้ก็ขึ้นมาไข่ใหม่อีกแล้ว หอยเชอรี่สีทองมี3 ตัวขึ้นมาไข่ไม่รู้ไข่หรือเปล่า <laughs> แต่ อยากให้มันไข่เพราะว่า ไข่ก็จะเป็นสี ไม่แดงมากนะครับหอยเชอรี่สีทอง หรือมันชมพูชมพูอย่างนี้อาจจะใช่นะครับก็สันนิษฐานว่าน่าจะใช่ พวกนี้ก็ โตๆแล้ว พวกนี้ก็ขึ้นมากินอาหาร บ่อนี้ ขึ้นมากินอาหาร เกาะอยู่ริมบ่อ ก็ไม่เยอะนะฮะก็ไม่เยอะแค่ เอามาโลนึง ใส่แค่โลนึง กำลังกินครับบางตัวก็กำลังกิน บางตัวก็อายกิน เนี่ยขึ้นมาไข่อีกแล้ว ก็จะได้ทำไม้แบบนี้ฮะ ทำไม้แบบนี้ เอาเป็นเหมือนลูกเสือนะฮะ เอาเชือกมัด ปักไว้เป็น3 ขาลงไปอย่างนี้3 ขาลงไป ให้มัน ยาวๆพ้นขึ้นมาประมาณนี้ให้อยู่ประมาณนี้นะฮะ พ้นน้ำประมาณนี้ หอยเชอรี่จะได้ขึ้นมาไข่ครับ อันนี้ไม่มีดินนะครับไม่ใส่ดินผมเลี้ยงไม่ใส่ดิน ก็ อันนี้ก็ลูกเล็กเด็กแดง อันนี้ก็อนุบาลไว้ อนุบาลไว้ เยอะอยู่บ่อนี้ อนุบาลไว้เยอะ อันนี้ได้ประมาณสัก1 เดือนนะครับ บ่อนี้อยู่1 เดือนนะครับ1 เดือนก็ตัวเท่านี้แหละครับ บางตัวก็ใหญ่นะบางตัวก็ส่วนมากจะเท่านี้ ส่วนมากจะเท่านี้1 เดือนนะครับ หอยเชอรี่1 เดือนได้เท่านี้ครับ บางตัวก็ใหญ่ ให้อาหารเม็ดปลาดุกเหมือนกันครับตำให้ละเอียด เอาปลาหางนกยุงมาใส่ ถ้าหอยกินอาหารไม่หมด ปลาหางนกยุงก็จะกิน น้ำเราจะได้ไม่เน่านะฮะ ก็ จบ วิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ติดตามด้วยนะครับอิสานพัฒนาชาแนลครับกับช่างแป๊กครับ สวัสดีครับ